อ่ะโอเคนะครับก็ สวัสดี ทุกท่านนะครับสวัสดีดาบธรรมนะครับแล้วก็ สวัสดีท่านที่ ดูไลฟ์นะครับใน YouTube นะครับก็ครั้งนี้เดี๋ยวจะ ทำการไลฟ์ด้วยนะครับ ท่านใดมีคำถามสอบถามนะครับสามารถที่จะ พิมพ์แชทมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการติวสอบนะครับ ตอนนี้ติวรวมอยู่นะครับทั้งคอร์สในส่วนของพนักงานสอบสวน นะครับแล้วก็ สายป้องกันแล้วก็ปราบปรามนะครับรวมถึงในส่วนของนิติกรตำรวจด้วยนะครับซึ่ง ก็คาดว่าต่อไปนี้ก็คงจะมีการเปิดสอบนะครับในทุกๆปี นะครับในตำแหน่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับแต่ว่าก็มีคุณสมบัติของคนที่จะสอบสายนี้นิดนึงนะครับก็คือ จะต้องจบ วุฒินิติศาสตร์บัณฑิตนะครับก็คือจะต้องจบสายกฎหมาย นะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัตินะที่ จะสามารถสอบสายนี้ได้นะครับ วันนี้เป็นการติวสอบนะครับในครั้งที่9นะครับ8ครั้งก่อนหน้านี้นะครับเป็นการติวในส่วนของกฎหมายอาญาล้วนๆเลย นะครับซึ่ง รอบติวสดเนี่ยนะครับนอกจากวิดีโอที่อยู่ในคอร์สแล้วเนี่ย ที่มีการติวสดในปี 2568 เนี่ยนะครับ ผมจะติวให้ ขั้นต่ำนะก็คือ วิชาละ10 ครั้งนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอาญาเนี่ยนะครับก็จะติวในครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้า นะก็จะครบ10 ครั้งนะครับก็ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับก็ เป็นข้อสอบที่อาจจะ ในคอร์สเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยเอามาติวในรอบติวสด นะครับ ส่วนในรายวิชาถัดไปนะครับซึ่งผมจะติวให้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะก็จะติวให้อีก10 ครั้งนะครับ10 ครั้งแล้วก็ ขยับไปวิชาอื่นเรื่อยๆนะครับ สำหรับในคอร์สนี้ผมจะติวให้ทั้งปีนะทุกท่าน นะครับทั้งปีเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะเปิดสอบตอนไหนแต่ว่า เราจะติวกันทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ1ครั้งอันนี้เป็นการติวสดนะครับ นอกเหนือจาก ข้อสอบแล้วก็วิดีโอที่ผม ลงให้กับทุกท่านแล้วนะครับ แต่ละครั้งทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับเพื่อได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับบางท่านก็ สะดวกนะครับเข้ามาติวสดนะแต่ว่าบางท่านก็ไม่สะดวกมาดูย้อนหลังได้ก็ไม่เป็นไร นะก็เอาตามความสะดวกนะครับเพราะว่า ในแต่ละครั้งเนี่ยผมก็บันทึกให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะก็ กฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจนะยิ่งเรา อยู่กับมันเยอะนะครับอ่านเยอะฟังเยอะดูเยอะนะมันก็จะยิ่งเพิ่มความเข้าใจของเราไปเรื่อยๆนะครับมันไม่สามารถที่จะ เก่งนะเก่งขึ้นได้ภายในวัน2วันต้องใช้เวลา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดก็ตามที่อาจจะสอบมาแล้ว1ครั้ง2ครั้งนะครับอาจจะยังไม่ติด นะแต่ผมเชื่อว่าด้วยความตั้งใจของเราเนี่ย ความรู้ของเรามันจะพัฒนาขึ้นนะครับเมื่อมันพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่า เหมาะสมกับตำแหน่งนะที่เราสอบแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องสอบได้ในสักวันหนึ่ง นะครับถ้าหากว่าอยากพัฒนาเร็วนะอันนี้ก็เป็นธรรมดานะเป็นเหตุผลธรรมดาที่เราก็ต้องใส่ใจมันมากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้ พึ่งไสยศาสตร์นะไม่ได้พึ่งสิ่งลี้ลับอะไรนะแต่ว่าเป็นความเป็นเหตุเป็นผลนะที่ ถ้าหากว่าเราตั้งใจมากๆนะครับเราก็ การเรียนรู้ของเรามันก็เร็วขึ้นนะครับ อ่ะโอเคนะวันนี้ผมเตรียมข้อสอบมาก็จะเป็นในส่วนของ ความผิดเกี่ยวกับเอกสารนะครับ ซึ่งก็เป็นความผิดที่น้อยเนี่ยนะครับ ข้อสอบก็มักจะออก นะครับมักจะออก 1 ถึง 2 ข้อ ถึง 3 ข้อนะครับก็มีติดมีข้อสอบอยู่ใน มีเรื่องนี้อยู่ในข้อสอบทุกครั้ง นะครับที่มีการสอบนะไม่ว่าจะเป็นสอบพนักงานสอบสวนหรือว่าสอบ นิติกรของตำรวจนะครับความผิดเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยก็จะสำคัญ อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีคุณภัควัฒน์อีกหนึ่งท่านนะที่อยู่ในห้อง Google Meet นะครับตอนนี้เรากำลังออนไลน์อยู่ทาง Google Meet นะครับ ก็เราจะติวกันทุกครั้งนะครับทุกวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มนะครับเราก็จะมาเจอกันในห้อง Google Meet นะครับ อ่ะ โอเคนะก็ สวัสดีท่านที่ยังไม่รู้จักผมนะผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับก็ขออภัยที่อาจจะไม่ได้เปิดกล้องนะครับก็วันนี้อยู่นอกสถานที่ด้วยนะครับก็ จริงๆก็เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะครับทุกท่านแต่ว่าตอนนี้ก็ทำเพจนะครับ กฎหมายสำหรับสอบตำรวจนะท่านใดที่ อาจจะยังไม่เคยเข้าไปดูเพจนะครับ ผมขอเชิญชวนนะทุกท่านเข้าไป ดูเพจกฎหมายสำหรับสอบตำรวจได้นะครับก็ผมก็ลงข้อมูลนะลงแนวข้อสอบนะครับลงบทความอะไรที่เกี่ยวกับการสอบ ของตำรวจเนี่ยนะครับเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็จะเป็น การสอบตำรวจในชั้นนายร้อยตำรวจนะครับก็สายกฎหมาย นะคงไม่ใช่ สอบตำรวจ ที่เป็นนายสิบนะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ถนัดนะครับผมก็ถนัดเฉพาะในส่วนของกฎหมายก็เลยทำเพจกฎหมายสำหรับสอบตำรวจขึ้นมานะครับอ่ะโอเคนะวันนี้ ที่เราจะพูดคุยกันนะอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า วันนี้ผมจะมา พูดคุยกับทุกท่านเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของความผิด นะครับเกี่ยวกับเอกสารนะครับซึ่งความผิดเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของเราเนี่ยนะครับผมอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับมาทำความเข้าใจ ในเรื่องของบทนิยามนะของความหมาย ของเอกสารต่างๆซะก่อนนะเพราะว่า ถ้าเราไม่เข้าใจในส่วนของบทนิยามเนี่ย นะครับ เราก็อาจจะ ใช้หลักกฎหมายเนี่ย นะผิดหลักหรือว่าอาจจะใช้ผิดมาตรานะครับวินิจฉัยไม่ถูกต้องได้นะครับ ความหมายของเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยได้มีการให้ บทนิยามไว้นะครับว่า หมายความว่าอะไร นะครับ หลักในการทำบทนิยามเนี่ยนะครับจุดประสงค์ของกฎหมายก็คือต้องการที่จะให้ตีความนะครับโดยใช้ความหมายตามบทนิยาม นะท่านจะไปตีความในทางอื่นไม่ได้เพราะว่าเรามีการกำหนดบทนิยามของความหมายของคำเหล่านี้ไว้ในประมวลกฎหมายอาญาแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเรื่องใดก็ตามหรือว่าคำใดก็ตามนะครับ ในประมวลกฎหมายนี้ไม่ได้มีการบัญญัติบทนิยามไว้ นะวิธีการตีความของเราก็คือ ถ้าหากว่าเราต้องการหาความหมายของคำนั้นๆนะครับเราก็ต้องไปดูในส่วนของพจนานุกรมนะครับว่าความหมายของคำคำนั้นเนี่ยหมายความว่าอย่างไร นะครับแล้วก็เมื่อดูความหมายจากพจนานุกรมแล้วนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายที่ชัดเจนนะครับเราก็ไปดูในเรื่องของเจตนารมณ์ของ ผู้ร่างนะครับว่า เจตนารมณ์ของบทบัญญัตินั้นเนี่ยนะครับมีเจตนารมณ์อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้แล้วก็การตีความกฎหมายนะครับ ตอนนี้ส่วนของความหมายของคำสามคำนี้นะทุกท่านจะต้องทำความเข้าใจเลยก็คือคำแรก นะครับก็คือความหมายของคำว่าเอกสาร นะครับ เขาบอกว่าเอกสารเนี่ยหมายความว่ากระดาษนะหรือวัตถุอื่นใดนะซึ่งได้ทำให้ปรากฏ ความหมายด้วยตัวอักษรตัวเลขผังนะแผนแบบอย่างอื่น นะจะเป็นด้วยวิธีพิมพ์ภาพถ่ายหรือวิธีอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้นนะครับ สาระสำคัญเลยของคำว่าเอกสารเนี่ยนะครับทุกท่านครับมันจะต้องสื่อความหมายนะมันจะต้องแสดงความหมายได้ ถ้าหากว่าเป็น อะไรก็ตามที่มีร่องรอยการขีดเขียนแต่ว่าไม่สามารถที่จะสื่อความหมายออกมาได้เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ถือว่าเป็นเอกสารนะจะต้องสื่อความหมาย นะครับจะด้วยวิธีใดก็ตามนะครับจะเป็นการพิมพ์ภาพถ่ายหรือวิธีอื่นใดนะครับก็สามารถที่จะ กระทำได้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราดูความหมายจาก มาตรา1อนุ7เนี่ยนะเอกสารจะประกอบไปด้วยสาระสำคัญ1ครับเอกสารจะต้องเป็นสิ่งที่มีรูปร่างซะก่อน นะครับถ้าสิ่งใดไม่มีรูปร่าง สิ่งนั้น ไม่สามารถเป็นเอกสารได้ นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งทุกสิ่งที่มีรูปร่าง มันจะเป็นเอกสารได้นะครับ นะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะทุกท่าน อาจารย์บอกว่าเอกสารเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มีรูปร่างซะก่อน ควันไฟพวกรหัสเสียงพวกสัญญาณธงอย่างเงี้ยถือว่ามันก็มีรูปร่างนี่ นะมันจะเป็นเอกสารไหม นะครับทุกท่านครับถ้าหากว่าเป็นพวกควันไฟรหัสเสียงสัญญาณธงสัญญาณไฟอะไรพวกนี้ แม้มันจะมีรูปร่างนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เอกสาร แต่ว่าเอกสารอาจจะต้องมีรูปร่าง นะครับ สาระสำคัญประการที่2ครับเอกสารเนี่ย จะต้องมุ่งแสดงความหมาย นะครับนั่นก็หมายความว่ามันจะต้องสื่อความคิดของผู้ทำ นะแม้ทำขึ้นมาแล้วจะไม่มีใครเข้าใจเลยก็ตาม นะครับ เช่นนะครับรอยขีดจดคะแนน นะสมมุตินะครับไปเลือกตั้งเนี่ยรอยขีดนับคะแนน1 2 3 4 5เนี่ย รอยขีดอันนั้นก็ถือว่าเป็นเอกสารเพราะว่าทำขึ้นมาโดยมุ่งแสดงความหมายว่า มีการเลือกเบอร์นี้กี่คะแนนเห็นไหมครับ ขอให้มันสามารถสื่อความหมายของคนที่ทำเอกสารได้ นะครับก็ถือว่าเป็นเอกสารละ นะส่วนสาระสำคัญประการที่3ของเอกสารนะครับจะต้องประสงค์ให้เป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้นๆนะครับ คือมันจะเป็นเอกสารได้เนี่ยมันจะต้องสื่อความหมายได้นะ ถ้าหากว่าเราไปเจอภาพถ่ายอันหนึ่งอาจารย์มันมีรูปร่างนะ แล้วภาพถ่ายเนี่ยคนศิลปินเขาเนี่ยต้องการสื่อความหมายแบบนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เอกสารครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ ใช้เป็นหลักฐาน ของความหมายนั้นๆได้ นะมันไม่เหมือนกับสัญญาเงินกู้ นะที่ เราทำขึ้นมานะครับมันสามารถ ใช้เป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินได้ นะเพราะฉะนั้นพวกภาพถ่ายต่างๆนะครับ พวกรหัสมอสสัญญาณไฟสัญญาณธงเนี่ยนะแม้จะสื่อความหมายได้แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเป็นหลักฐานแห่งความหมายได้ นะมันก็ไม่ใช่เอกสาร นะครับอันนี้คือความหมายของคำว่าเอกสาร นะครับ ส่วนคำว่าเอกสารราชการนะครับ มันก็คือเอกสารนั่นแหละทุกท่านมันจะต้องเป็นเอกสารก่อน นะครับแต่ว่าเป็นเอกสารที่เจ้าพนักงานเนี่ย ได้ทำขึ้น นะหรือว่ารับรองในหน้าที่ นะครับ เอกสารราชการจะต้อง กระทำโดยเจ้าพนักงาน นะครับหรือเจ้าพนักงานซึ่งมีอำนาจด้วยนะทุกท่าน รับรองในหน้าที่ของตัวเอง นะเราจะถือว่าเป็นเอกสารราชการ นะครับแล้วก็ให้หมายความรวมถึงพวกสำเนาเอกสารนั้นๆที่เจ้าพนักงานได้รับรองในหน้าที่ด้วยนะครับอย่างเช่น เราเนี่ยนะครับไปทำธุระต่างจังหวัดแล้วเราไม่ได้เอาสำเนาทะเบียนบ้านไป นะครับ จะให้ คนที่บ้านส่งไปเนี่ยก็กลัวจะไม่ทัน ก็เลยต้องไปขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านนะที่สำนักงานเขตที่อำเภอ นะครับ เวลาที่เราไปคัดสำเนาเอกสารเนี่ยนะครับ เราก็ได้เอกสารมาฉบับหนึ่งแต่ว่ามันเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน นะครับซึ่ง สำเนาทะเบียนบ้านที่เราไปคัดที่อำเภอเนี่ยตัวของปลัดอำเภอเนี่ยนะครับก็มีการลงลายมือชื่อรับรองว่า เป็นเอกสาร ทะเบียนบ้านของเรา ถามว่าไอ้สำเนาทะเบียนบ้านที่เราไปขอคัดมาที่อำเภอเนี่ย นะเป็นเอกสารราชการไหม คำตอบก็คือเป็นเอกสารราชการเพราะอะไรครับเพราะว่า เป็นสำเนาเอกสารที่เจ้าพนักงานเนี่ยเขาได้รับรองในหน้าที่ นะไอ้ทะเบียนบ้านอันนี้ที่เราคัดมาเนี่ยมันคือสำเนาครับแต่ว่าเมื่อเจ้าพนักงานเขารับรองในหน้าที่เนี่ยมีการเซ็นรับรองเนี่ย นะมันก็ถือว่าเป็นเอกสารราชการ นะครับ เอกสารธรรมดากับเอกสารราชการนะเวลาที่มีการกระทำความผิดเนี่ยเช่นการปลอมเอกสารเนี่ยนะ ความผิดมันจะแตกต่างกันนะครับมันจะมี ถ้าหากว่าปลอมเอกสารธรรมดาก็ผิดแค่264ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการปลอมเอกสารราชการเนี่ยนะก็จะมีความผิดตามมาตรา265นะซึ่ง ลงโทษหนักกว่านะหนักกว่าการปลอมเอกสารธรรมดา นะครับเดี๋ยวพอถึงมาตรา215เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับส่วนอนุ9ครับ ความหมายก็คือคำว่าเอกสารสิทธิ์ นะเอกสารสิทธิ์หมายความว่าอะไรครับเขาบอกว่าเอกสารสิทธิ์เนี่ยหมายความว่าเอกสารที่เป็นหลักฐาน แห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์ นะครับก็คือเป็นเอกสารที่ทำกันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันมีการเคลื่อนไหวในสิทธิ์นั่นเอง นะครับการเคลื่อนไหวในสิทธิ์เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น สัญญาซื้อขายต่างๆนะครับที่ทำกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการก่อสิทธิ์ก่อสิทธิ์ยังไงครับก็ก่อสิทธิ์ให้กับผู้ขาย นะครับที่มีสิทธิ์ได้รับชำระเงินค่าสินค้าใช่ไหมครับ ตัวของผู้ซื้อเองนะเมื่อทำสัญญาซื้อขายขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับสินค้านะครับที่ตัวเองเนี่ยซื้อมานะครับก็ก่อให้เกิดสิทธิหน้าที่ระหว่างกัน นะครับหรือ นะครับ เป็นเอกสารนะครับที่เป็นหลักฐานในการระงับซึ่งสิทธิ์นะครับเช่นพวกใบเสร็จต่างๆนะครับเวลาที่เราไปจ่ายเงินเนี่ย นะครับ เขาก็ออกใบเสร็จให้นั่นหมายความว่า